ตอนเช้าเหมือนทุกวัน หน้าร้านกาแฟยายแป้ว ไอ้ปุ๊ ไอ้ออสและไอ้หนุ่มมานั่งจิบกาแฟกันตั้งแต่เช้า เพราะวันนี้พวกมันตั้งใจมารอน้องแป้วโดยเฉพาะสามตัวกำลังเมาส์กันเพลินๆ ทันใดนั้น สาวแป้วเดินมาโบกมือทักทำเอาสามตัวพร้อมใจกันยิ้มหน้าบาน เหมือนถูกหวยรางวัลปลอบใจ วันนี้น้องแป้วน่ารักจริง ๆ เลยนะ ไอ้หนุ่มทำ mini heart ท่าหากินของมัน
ทุกคนวันนี้มีเรื่องจะบอก
สาวแป๋วยิ้มบางๆ อย่าบอกนะว่ามีแฟนแล้ว ไอ้หนุ่มทำหน้าจริงจัง ขณะที่สาวแป๋วกำลังนั่งลง จังหวะนั้นเอง สาวมะตูมกับสาวส้มโอ เดินข้ามฝั่งมา เอ้า สองสาวมาจังใดล่ะนี่ ไอ้ปุ๊ทักทันที
หวัดดีค่ะ ไอ้พวกพรี
สองสาวยกมือไหว้
โอ้โห ไม่มาแป๊บเดียวมีสาวมานั่งประจำร้านด้วย
สาวมะตูมแซวทันที สาวส้มโอทำหน้าแซว ไอ้หนุ่มรีบใส่บท คนนี้แฟนพี่เอง ชื่อน้องแป๊ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ มั่วใหญ่แล้ว
สาวแป๊วปฏิเสธทันที
ไอพี่หนุ่มโมเมน้องเขาทำไมเนี่ย
สาวมะตูมดูไอ้หนุ่ม ในขณะที่สาวแป๊วแอบยิ้มสะใจ ที่ไอ้หนุ่มโดนสองสาวว่า จู่ๆสาวมะตูมกับสาวส้มโอทำหน้าเหมือนได้กลิ่นอะไร น้องตำหมากให้ยายแป้ว กลิ่นเลยติดตัว ไอ้หนุ่มรีบเสริม
กลิ่นน้ำหมากข้านี่แหละ
สาวแป๊วทำหน้าจริงจังขึ้นทันที พูดจบ สาวแป๊วยืนขึ้น เดินไปหน้าร้านโชห่วย ทุกคนมองตามแบบงงๆ สาวแป๊วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ระบบช่วยทำให้ยายกลับสู่สภาพเดิมด้วย
ระบบพร้อมทำงาน ระบบรับทราบกำลังสแกนคำสั่ง ภารกิจสำเร็จค่ะ
วาบเดียวเท่านั้น สาวแป๊วกลายเป็น ยายแป้วเจ้าของร้านกาแฟรูปแบบดั้งเดิม เฮ้ย สามตัวร้องพร้อมกัน ไอ้หนุ่มแฟนมึงเปลี่ยนไป อีหยังวะ ยายแป้วไส้ระบบ AI ไอ้ปุ๊อุทาน สองสาวยืนมองหน้ากันแบบงงหนักมาก
เรื่องที่ข้าจะบอกพวกเอ็ง ข้าอยากเคี้ยวหมาก เข้าใจนะ
ยายแป้วพูดด้วยน้ำเสียงกวนๆ พูดจบก็เดินเข้าร้านโชห่วยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอ้หนุ่มรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา ระบบช่วยทำให้สองสาวตรงหน้านี้มาเป็นแฟนเราที
รับทราบค่ะ กำลังสแกนคำสั่ง ปฏิเสธคำสั่ง ไม่สามารถบังคับจิตใจได้ค่ะ
ขนาดระบบยังช่วยมึงไม่ได้เลยไอ้หนุ่ม ไอ้ปุ๊กับไอ้ออสระเบิดหัวเราะลั่น <laughs> สองสาวก็ก้มขำตามดังลั่นหน้าร้าน ยายแป้วเปิดเผยความลับ เพราะอดหมากไม่ไหว ส่วนไอ้หนุ่มหมดลุ้นแฟนไปเลยทีเดียว จะใช้ระบบ AI บังคับก็ไม่ได้ แล้วมันจะมีปัญญาหาแฟนยังไง เรื่องราวจะไปทางไหนต่อ กดติดตามไว้เด้อตอนหน้าฮากว่านี้อีก